สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้มา Maastricht ค่ะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่ตอนนี้มาเดินข้างนอกแล้วค่ะเนาะ มา Maastricht ก็ไม่มา พูดแล้วก็เศร้าใจเนาะพี่น้องเนาะ น้องชายของแฟนที่เคยคุยกันเมื่อก่อนนะคะ แกได้เสียไปอาทิตย์หนึ่งละ ตั้งแต่วันพุธที่แล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเผาของเขาเนาะค่ะพี่น้อง พวกเราก็จะเตรียมตัวไปเผากัน เผาประมาณช่วงบ่ายๆจ้ะ ไม่ <laughs> พูดมาแล้วมันก็นั่นเนาะ โควิดก็มาพรากคนในครอบครัวเราไปคนนึง เป็นน้องชายของแฟนเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดนะพี่น้องจ้าไม่รู้จะทำยังไง ก็สู้ๆกันต่อไปค่ะพี่น้อง สู้ๆค่ะทุกคน สู้ๆไปด้วยกัน ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปที่สถานที่เขาจัดงานเนาะเราก็เลยออกมาเดินข้างนอกก่อนเพื่อนๆเดินมาออกมาเดินพาพี่น้องเที่ยว Maastricht เนาะ เมือง Maastricht ก็ฮอลแลนด์นั่นแหละค่ะ แต่มันเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งเนาะนะสวยไหมคะเพื่อนๆจ๋าที่ลีไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูเนาะเพราะว่าที่ลีก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ Maastricht แต่มันก็สวยนะพี่น้องเพื่อนๆสวยมาก สวยบรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆแถวนี้เขาสร้างใหม่หมดเลยนะคะเนี่ยแถวเนี้ยเมื่อก่อนตอนที่ลีมาใหม่ๆตรงแถวนี้ยังไม่มีอะไร ตึกตรงนู้นเนี่ยตรงนี้เขาก็สร้างใหม่ค่ะเนี่ยสร้างใหม่ สวยเพื่อนๆสวย รถก็วุ่นระวุ่นระเวียเลย <laughs> รถเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็ H&M บ้านเราก็มีเนาะ H&M ที่เมืองไทยก็มี คือเราไม่ได้ศึกษาว่าตรงไหนตรงไหนเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มาเราไม่ค่อยรู้ที่นี่เนาะพี่น้องจ๋าก็ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันก็แล้วกันเพื่อนๆจ๋า ที่ลีก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ไม่ได้ศึกษา ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแหละ แฟนเขาบอกไปไปไปออกไปหาถ่ายวิดีโอเขาบอก <laughs> ยังมีใจมาหาถ่ายวิดีโออีก โอ้ยเนาะ ชมไปด้วยกันเพื่อนๆ ตอนนี้เช้าประมาณ10 โมง10 โมงฮอลแลนด์เนาะ10 โมงฮอลแลนด์ก็ประมาณบ่ายบ้านเราเหรอ เนาะ โอเคค่ะแล้วก็ ร้านค้าก็กำลังจะเปิดแล้วค่ะ แต่คนยังไม่ออกมาค่ะ คนยังไม่ออกมา เมื่อคืนออกมาดื่มกันก็ดูท่าทางคนก็เยอะนะ เยอะมาก เขาก็ออกมาเที่ยวกันอยู่ สวยค่ะสวยเพื่อนๆ ตรงนี้จำได้ว่าถ้าเราลงไปตรงฝั่งเนี้ย มันจะมีร้านจีนอยู่ข้างล่างนะคะ มีร้านจีนอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีร้านช้อปปิ้งแบบ นะ แต่เราไม่เข้าไปนะคะ เราไม่เข้าไป สวย Maastricht จะดูสวยกว่าอัมสเตอร์ดัมอีกนะเพื่อนๆ Maastricht จะดูสวยกว่า สวยกว่าอัมสเตอร์ดัม หรือว่าอัมสเตอร์ดัมสวยกว่า <laughs> เขาตอนนี้ก็มีแต่คนที่เขาจะเริ่มงานมาก่อนเนาะ คนที่ออกมาช็อปก็ยังไม่มีนะเพื่อนๆยังไม่มีคนมาช็อป แต่ร้านก็เปิดแล้วจ้ะร้านเปิดแล้ว10 โมงเขาก็เริ่มเปิดแล้ว10 โมงเขาก็เริ่มเปิดแล้วค่ะโอ้พี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นเพชรเห็นพลอยบ่ เอาไหมสักเส้นไหมเพื่อนๆ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆนี่งานศพเขาจัดน้อยๆ เพราะว่าโควิดเนาะค่ะเนาะ ก็มีคนมาประมาณ100 100อย่างนี้เลยจ้ะ แต่ข้างในเราไม่อยากถ่ายเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ชอบที่จะถ่าย แต่ก็เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ จากงานศพเล็กๆน้อยๆของ น้องชายแฟนเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า